ครูแนะแนวไม่ได้สอนเนื้อหาที่เป็นแบบคณิตศาสตร์ที่เป็นสูตรหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองหรือว่าฟิสิกส์เคมีชีวะที่จะเป็นสูตรตายตัวอย่างนั้นค่ะแต่ว่าวิชาแนะแนวอะค่ะเป็นวิชาทักษะชีวิตค่ะทำยังไงให้เด็กอยู่ใน สังคมที่มันโหดร้ายขนาดนี้ทำยังไงให้ตัวเขาเนี่ยสามารถปรับตัวที่จะอยู่กับเพื่อนได้วันไหนก็ตามที่นักเรียนเนี่ยมองเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตมากพอๆกับการเรียนที่เป็นหลักวิชาการเนี่ยวันนั้นน่ะครูถือว่านักเรียนเนี่ย ประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว ชุติมาทองมีขวัญนะคะครูชุนะคะเป็นครูแนะแนวอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาค่ะตัวชุเองเนี่ยจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะคณะศึกษาศาสตร์จิตวิทยาการแนะแนวค่ะจริงๆแล้วตัวชุเองเนี่ยตอนม.ปลายเนี่ยเกเรนะคะก็เลยมีครูแนะแนวท่านหนึ่งอะค่ะเขาได้เรียกชุเนี่ยไปคุย เป็นการส่วนตัวเขาก็บอกว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กที่มีศักยภาพนะสามารถกลับมาตั้งใจเรียนได้สามารถมีอนาคตที่ดีได้มีประโยคนึงที่ครูแนะแนวท่านเนี้ยพูดกับชูว่า ครูเชื่อว่าชูทำได้กลับมาตั้งใจเรียนเถอะแล้วอนาคตชูจะดีเราก็เลยคิดว่าเออเนาะขนาดครูคนนี้เขาเป็นคนอื่นนะคะเขายังเชื่อในตัวเราเลยแล้วทำไมเราถึงไม่เชื่อในตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยไปเป็นครูแล้วก็เป็นครูแนะแนวแบบครูแนะแนวท่านนี้แล้วเราก็ไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนท่านอื่นที่ได้รับโอกาสแบบเราในอนาคตอะค่ะ เป็นครูต้องเป็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนอกเหนือจากงานสอนก็จะเป็นการดูแลเด็กนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือจะเรียกว่าเป็นงานครูที่ปรึกษาก็ได้ค่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนักเรียนก็จะอาศัยอยู่บริเวณชุมชนโรงเรียนแล้วเอาจริงๆแล้วในกรุงเทพก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าซอกซอยคือแบบโอ้โหเยอะมากยิ่งในย่านโรงเรียนเราแล้วเนี่ยรถสวนกันแทบไม่ได้มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะสามารถเป็นตัวที่พาให้ครูเนี่ยไปเจอกับเด็กๆได้ซอยลึกแค่ไหนมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้มันทำให้เราค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ สองชั่วโมงเนี่ยเราจะเยี่ยมได้ประมาณสามหลังแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ครูใช้อยู่ทุกวันนี้สองชั่วโมงเนี่ยครูได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด หลังซึ่งมันสามารถประหยัดเวลาได้เยอะถ้าเกิดว่าเวลาตรงนี้เราเอาไปทำงานส่วนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่ดูแลเด็กตรงอื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเวลาที่จะเตรียมสอนหรืองานสอนของเราได้มากขึ้นด้วยค่ะ ตัวเราเองหรือว่าเด็ก เมื่อสิบปีก่อนกับเด็กยุคนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เขาจะเชื่อเพื่อนมากกว่าผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่จะเป็นตัวรับมือได้เนี่ยคือเราต้องให้ใจเด็กก่อน เขาจะสัมผัสได้เองค่ะว่าเราจริงใจกับเขา และเขาก็จะให้ใจเราเหมือนกัน ครูอยากจะให้การศึกษาไทยเนี่ยไม่ได้ไปเน้นที่ตัวเลข ไม่ได้ไปวัดกันแค่ที่ตัวเลขข้อสอบคะแนนเด็ก แต่อยากให้เชิดชูเด็กที่เล่นกีฬาเก่ง เล่นดนตรีเก่งวาดภาพได้ หรือแม้แต่แต่งกลอนได้ ถ้าเด็กเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนที่มากพอกับเด็กที่เก่งวิชาการเนี่ยความสามารถของเขาอะค่ะคงขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันไปได้มากกว่านี้ แล้วก็ได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าการศึกษาไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กเท่ากันทุกๆคนเนี่ยค่ะเด็กแต่ละคนก็จะถูกดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เยอะที่สุด แล้วเขาก็จะมีความสุขกับการเรียน เวลาเราไปสอนนะคะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีก็คือเราพร้อมที่จะไปเจอเด็กนักเรียนหรือยัง เราพร้อมที่จะสู้กับวันใหม่หรือยัง วันนี้ที่เราจะไปสอนเนี่ยเราพร้อมจะสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชุนึกตลอดเวลา ออกจากบ้านตอนเช้าก็คือ วันนี้เราจะทำให้เด็กมีความสุขกับเราได้ยังไง ทุกๆวันที่มาสอนเนี่ยค่ะอยากจะให้สอนด้วยความสุขที่อยากจะเป็นครูจริงๆ แล้วเด็กก็สัมผัสได้ว่าเราเนี่ยจริงใจกับเด็ก แล้วเราก็จะทำงานอยู่ในอาชีพครูได้อย่างมีความสุข นั่นแหละค่ะคือคือความประทับใจแล้วสิ่งที่ ครูเนี่ยอยากจะให้มันเป็นอย่างเงี้ยในทุกๆคาบที่ครูได้สอนเด็ก